มีหั่นโอ้มีแต่เอียน
ปลาไหล
เอียนปลาไหลครับ เอียนมันก็บ่คือกันบ่ เออปลาไหลกับเอียนบ่คือกันเด้อเออ สงสัยนี่อันนี้เอียนอันนี้ปลาไหลเด้มันไหลไปไหลมาอยู่นะ
ค่าเด้อค่ะเด้อ10 บาท10
<laughs> ปลา ครับ
บาท
ครับค่า10 บาท10 บาทครับ
แป๊บกระสิบแป๊บกระสิบ
เอออันนี้โอ้อันนี้บักแป๊บบ่
โอ้แป๊บ10แป๊บ10
80 80ค่ากระ10
จ้า
ไข่มดแดง50
50
ครับ
แตงโมนี่กินฟรี
<laughs> แตงโมแจกฟรีครับ ครับโอ้ยขอบคุณครับ ครับบัตรพี่กับบักฮงเออบักฮงเหลืองงามเนาะ
หน่วยใหญ่25หน่วยน้อย20 บาท
25 20 บาทครับบักฮง ฮงบ้านเฮา ครับโอ้ยทางนี้กับกดครับ ไข่มดแดง กองขึ้นพุ่นอยู่ครับ มีส้มปลาน้อยนำ
น้อย
ส้มปลาน้อย20 บาทบ่
10 บาท
10 บาทโอ้ครับ เดี๋ยวตอนย่างเมื่อก่อนเดี๋ยวจะมาแวะ
อุ้มเด้อข่อยบ่ได้อุ้ม
ครับพี่โอ้ไข่มดแดงหลายครับช่วงนี้ครับ ทางใดก็มีแต่ไข่มดแดงครับ
เอาไปต้อนหลายคน
เป็นตาสะออนครับมีทั้งไข่ตึงไข่เหี่ยวครับ
คนละชองมกอยู่
เอาไข่มดไข่มด หลายเลยครับไข่มดไข่มด บักอือบักแตงไปสังยายนี่โอ้แมงจีซอน
ซอนจ้า
แมงซอนเนาะ ยายก็ขายแมงซอนคนครับ หลายๆครับ ไปหาเองบ่ครับ
จ้า
หลายๆเนาะไต้ไฟเอา ครับ นอกจากแมงจีซอนก็มีมักเพชรครับหน่อไม้ มักบงมักบวบครับโอ้พอดีแกงเลยครับมักบวบแกงใส่ยอด มักเอื้อเนาะ คักๆเลยคน นี่ก็บักฮงบักควักครับ ครับยามแลงของวันนี้ของวันพุธครับ ผักบุ้งแล้วเพิ่นมีปลาดุกขายนำครับ นี่กับ ปลาข้อใหญ่เนาะคน
นี่ผักหอมจีหอมสวยๆนี่มัดละ10 บาท
ครับโอ้10 บาท อันที่ถือกันบ่10 บาท
จ้า
โอ้ยมัดบักใหญ่ครับซ้ำแขนนี่ครับ ยามนี้ผักถูกเนาะ ปลาข้อก็ตัวบักใหญ่ ปลาดุกพุ่นน่ะ
ใหญ่ๆจ้า
ครับ
10 บาท
อันใหญ่ๆเนี่ย10 บาททั้งหมดครับ
จ้า
แถวบ้านนี้มีแต่แนวใหญ่ๆ โอนอันนี้กำบักทั่วนี่ก็10ผักบงนี่ก็10โอ้ยสะอ่อนเนาะ แต่ได้ผักถูกทางนี้เนาะ อ๋อทางมี ทางพี่มีหอยมีกบ
หอยก็40
เขียดน้อย
เขียดน้อยก็50
เขียดน้อย50
นี่นะ
ปลาคอใหญ่
มาหมดผัดเท่านั้นผัดใบพันผัด
ต้มคักเพิ่นครับ
ป้าไว้ก่อนบัดเฮามาจากเอา เพิ่นซื้อไว้ เขาจะได้เงินเพิ่นไป
โอ้อันนั้นมันตายติ
จ้ามันตายมันนอกนะ
โอ้มันฮ้อนเนาะ
มันฮ้อน
ไปนี้ได้คนหมด
คนก็ฮ้อน ดีครับปลาก็หลายอยู่ได้ครับปลา มีทั้งปลามีทั้งเห็ด
กระดะ
เห็ดไปซุปขี้เหล็กก็มี
ค่ะ
ครับ ทั้งขี้เหล็กตำ กับข้าวบ้านเฮาเนาะ
ค่ะมาเอายอดหวายเมื่อแกงไงเด้อค่ะ
โอ้ยอดหวายอันถุงเท่าใด
ยอดหวายถุงละ120
ถุงละ120ป้าผู้ใดสิปอกให้เนาะบัดนี้
ฉันปอกให้ก็ได้ค่ะ
บอกโอ้เพิ่นบริการปอกให้พร้อมเด้อครับเด้อ
ยาบึกอื้อก็มีเด้อค่ะยาบึกอื้อเด้อแกงหน่อไม้เด้อค่ะ
ครับ
ฉันปอกให้ก็ได้ค่ะ
ครับปอกให้ฟรีครับ
ค่ะปอกฟรีค่ะคะแนนเพิ่นซื้อซอย
ปอกฟรีปอกฟรีซื้อ
120แล้วปอกฟรีปักมือก็ย่าเดี๋ยวคะแนนได้เพิ่นซื้อซอย
ผ่านผลเพิ่นบริการสำนำไหว
จ้า ใต้ลาดไปหิ้วมาทางใน
บ่
ทางนี้สิปอกหวายค่ะเอาไปปอกได้นี่
โอ้ ยังครับ เดี๋ยวต้องไปเลาะเบิ่งแนวใส่กันไหม
ค่ะค่ะค่ะบ่เป็นหยัง
<laughs> เนาะ เออตัวกัน
แถมพักนางตู้พร้อมเอามาแกงออมแต่ไก่
โอ้ ผักลุงตู่
นางตู้พักลุงตู้
เอานางตู่ดิ
บ่เป็นลุงตู่
<laughs> ผักลุงตู่
ลุงตู่แล้วหยุบเลยเลยสภาบ่มีแล้ว
โอ้ยบ่ยุบได้ๆแล้วฮ้อนมึงเลยพ่อ <laughs> ลุงตู่ฮ้อน <laughs> ลุงตู่ถึกแดดยุบละ
แม่
เออกะคน
มันอีหลีแล้วช่วงนี้เนาะ
ฟ้ามีข่ามีขิงข่าตะไคร้บักฮกบักฮงครับครบครับ แนวต้มแนวแกงเอาไปใส่
ค่ะงูสิงค่ะงูสิงค่ะ
เอา งูสิงครับโอ
งูสิงค่ะ
้
เย็นดง
เอียนดง
ค่ะ
คนครัวเรียบร้อยเลย
ค่ะเรียบร้อยค่ะ งูสิงดง
นี่ผมบ่เคยกินงู
ค่ะค่ะบ่เป็น
เห็นแต่เขากินเขาว่าแซ่บกับ
แซ่บมาแล้วค่ะ ค่ะ
ปลาเผาปลาเผาครับแม่ครับ
สุกบ่ล่ะคะ
ไก่ย่างกับไข่ดีครับ ไข่ซี่โครงไก่ครับ ข้าวมันซับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยขายดีเนาะครับเนาะ ตั้งใจซับ50 บาทเห็ดนางฟ้า เห็ดสดเห็ดอย่างก็มีครับ หน่อไม้เป็นปะ
ฮะ
หน่อไม้อย่างครับ
หน่อไม้ ไผ่เลี้ยง
หน่อไม้ไผ่เลี้ยงบ่
ไม้ไผ่เลี้ยง
แหน่งมันเนาะ
ค่ะ ต้องห้ามเอาหรอ
เขียว
ขอบคุณมาสองอย่าง
ข้างอะไรไหม
ปลากับย่างกันต่อครับ ครับอันนี้ผักหวานลายครับ ผักหวานเนาะผักหวานก็เห็ดฟาง ผักเห็ดฟางโลละ120 บาท
ก็ถือจับมือถือไม่ได้ที่ละ
ครับตอนนี้กับข้าวสำเร็จก็มีครับ อีคานเห็ดกระกิดซื้อเป็นถุงไปเลยครับ
ป่า
นี่
ไฟเดียวนะ ไฟ
ไปครับยางกันต่อครับ บรรยากาศยามแลงของตลาดนัด ทางเข้าบ้านโคกกอกครับ มีเห็ดครับเห็ด ไข่มดแดงไข่ลูก
เสียทานแล้วเปลี่ยนไข่
ไข่ลูกย่างครับเป็นไม้เป็นไม้เลยครับ
มะเขือถุงละ10 บาทแตงกวาจานละ20 บาทเอ้ยหนังเค็ม
โอ้ซีนครับ
มะขามหวานถุงละ10
เนื้ออุ้ยสวยแล้วครับ ก้อยเซ็ตก็มีเนาะก้อย50 บาท นี่ต้มหนังมันบอกครับ
จ้ะ
เป็น หนังงัวบ่
จ้ะ
เปื่อยแล้วบ่ฮะ
จ้ะ
30 บาท หนังล้วนๆเนาะ เอาถุงนึงครับ
100ค่ะ
ไป กับกำมันนะครับ บรรยากาศยามแลงวันนี้ครับ คึกคืนอยู่ครับ คนกำลังหลายครับ วันนี้วันพุธครับผักงามๆเนาะ ผักคะน้าดอกผักกาด10 บาทนะครับ กะหล่ำก็20 บาท โอ้ได้4 หัวคุณบ่นี่ เอาขายถึกเนาะ แม่ค้าเพิ่นใจดีเพิ่น ครับผักถึกๆครับตลาดนี้ครับพอแพงครับ10 บาท20 บาทครับ ครับพี่ก็ของอาหารทะเลก็มีครับหมูหมา ปลาหมึกปลาหมึก
20 บาทจ้า คะอันนี้50 บาทค่ะ
ปลาสะออน
ก็50เหมือนกัน
โอ้สะออนเฮ็ดเพิ่นเนาะงามเนาะครึ่งโล80
ผักหวานถุงละ20 บาท
เห็ดบดอ่อนๆเลย
จ้าให้บนอ่อนๆเลยค่ะ
ครับ ปลา ดีแกง นะครับมาบดใกล้ๆอยู่ทางพี่เนาะ โล160ว้าคักเนาะ แม่ค้าปลูกเองบ่นี่
แม่ค้าก็ซื้อมา
บ่นึกว่าปลูกเอง งามเนาะมันยัง อ่อนๆเลยนะ
ใหม่ๆเลย
อ่อนๆใหม่ๆเลย
เก็บตอนเช้านี้ค่ะ
ครับ โอ้เป็นตาสะออนครับ เห็ดบดครับ โลละ160 บาทครับ
เงินเท่าไหร่ให้แม่ถอน
ครับผัก กระสดเห็ดกระสดครับไป
เร็ว
ไก่ครับทางนี้ กองไส้ไล่เลยเนาะไก่เนาะ ไก่เหลืองๆนี่ไก่บ้านบ่หรือไก่ไข่ครับ พันธุ์มันเหลืองๆนี่
อ๋ออันนี้พันเนื้อ
อ๋อไก่พันธุ์เนื้อ
จ้า
ไข่ก็แยกเป็นพวงครับทั้งไข่ทั้งเครื่องในครับ ถุงละ50 บาทครับ โอ้มันต้องไปคั่วมันเมื่อยเนาะ พ่อค้าเพิ่นคั่วให้เรียบร้อยครับ เพิ่นปาดเพิ่นดึงออกให้หมดแล้วเมื่อแกงรส เมื่อแกงไม่เห็นแล้วสบายแล้วครับ100 บาท130 บาทครับ สะดวกสบายครับมื้อนี้ โอ้ หังมิ่มหัง เพิ่งน้อยครับ บาทหลายเนาะไปหามาที่ไหนเนาะคือหลายเด้อครับแม่ค้า
หามาแต่ในป่าค่ะในห้วยในห้อง
หลายเนาะทั้งที
มันหลายคนหาค่ะ โอ้ย
น้ำมันออกเบิดแล้วบ่นี่
ข้างหมดแล้ว
โอ้เหลือแต่น้ำมันเนาะ
น้ำนั่งก็มี
นางมี ครับ ครับผู้ใดมักผึ้งป่าเนาะ ยามนี้ก็แซ่บเดือน5แล้วครับน้ำผึ้ง อร่อย ครับนี่ก็ของกินเด็กน้อยครับ พิซซ่าน้อยก็มีดอกพิซซ่า10 บาทนะทาดไข่ข้าวโพดครับ ซื้อไปฝากลูกฝากหลานครับ หอมๆเลยครับขนม นะครับบรรยากาศทางตลาดทางเข้านี่ก็ หลายครับแต่อยู่ในกินครับ ผักมีสีซอยแล้วก็หลากหลายครับบ่แพงครับกำละ10กำละ20ครับผมครับ คุณตาคุณยายไปขายผักคน ผักบ่แพงเด้อครับ ทางนี้ก็ขาหมู ปลาสะอ่อนขาหมูเพื่อนเด้อเพิ่น ครับขาหมูสวยๆแล้วครับวันนี้ครับ50 บาทแค่ถุงนึง
ถ่ายทอดสดใน
ครับ อันนี้ครับเอาช่อง10 แสนตลอนทัวร์ครับ
อ๋อ
ครับ
ตลอนทัวร์
ตลอนทัวร์ครับ10 แสน ครับ นี่กับขนมจีนครับ ขนมจีนแต่ประเทศจีนบ่มีขายนะครับมีแต่บ้านเฮาขายครับ
ขนมหนู
จะหนูมาเอาเด้อ
ครับ บรรยากาศยามแลงๆครับ ขายเป็นขายขี้เหล็กโอ้มีแต่ผู้สาวทั้งหมดได้นั่งขายนี่เนาะ โอ้มีแต่ผู้สาวงามๆนั่ง ยิ้มเปื่อยๆ <laughs> ขายมักมี่ขาย สีเล็ก ครับครับ มักฮงมักเฮิงเนาะโอ้ ม่วนเนาะยายมาขายกันดีเนาะ ดีกว่าอยู่เฮือน ครับมาทั้งที่กัน เอาสาวขมวนได้กินได้อย่าง ได้อยากกิน
สบายดี ยังไม่ได้อย่างเลยเลาะเลาะเลาะ
โอ้ดีดอกกระเจียวสี ดอกกระเจียวม่วงนี่ อันนี้ยังไม่สุกเลยเนาะ
ยัง
อ๋อต้องไปต้มอีกได้
สุกก็มีอยู่โอ้นี่ไง
บอก
ผักรวมแล้วจ้ะ
โอ้คนมีแจ่วปลาให้พร้อม
เจ้าบ่ต้องไปแจ่วป่า
<laughs>
แจ่วให้เรียบร้อย
เออ
แจ่วปลา
นี่เนี่ยแต่ที่เป็นผักล้วนๆก็มีนั่นนะ เคยเอาผักล้วนๆนั่นนะ
ผักล้วนๆมีดอกกระเจียวนำเนาะจ้า แต่ดอกกระเจียวจะได้หลายกว่าม้วนนี้
ครับ
เพราะม้วนนี้มันมีแจ่วปลา
อ๋อ <laughs> เอา ซื้อดอกกระเจียวคนก่อนครับ
30ครับ
แกงอย่างนอนแกง
หอย
หอยครับ
แกงหอย
หอยหอยหอย
เอาไหม
คุณเกียรติเจียวเกียรติ
อันนี้เป็นยังไง
ปลาทูครับปลาทู